สำบายดีพี่น้องมาเล่นน้ำเนี่ย
บ่กำลังสิไปหนังสือมาใหม่ๆกำลัง
เป็นจังไดเห็นในคลิปคือว่าไปถอนแขว
โอ้ย
ถอนฟัน
ฉันรู้จักว่าที่วัดบ่ไปว่า
อิหยัง
เฮ็ดปวดเจ็บคักโพด
อยู่ให้ใส่
ไปเฮ็ดโรงพยาบาล
คือบ่ถอนยนต์นำไหมหดบ่มีความรู้สึก
เว้ยที่ว่าฟังมันมันมันยาบ่ทันได้ออกฤทธิ์
เอาเขาก็ถามนี่แหละว่าเจ็บบ่
เขามาถามแต่เก่านี่ เขาเคยถามเนาะไปโรงพยาบาลแล้วเขาก็สิเขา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 ฉีดยายายาซ่าใส่สองเข็มแล้ว
เออ เขาสิแง่เบิ่งเออ เออ
เขาอยู่รอประมาณจักหานาทีเขาสิมาคว้าเบิ่งมีคนรู้สึกบ่
เออ
ก็สิมีคนอังใส่อยู่บ่คนหลายหลายสยดเข้าไป
อ่า
เอื้อนเข้าไป <coughs> นายสมหวังสิงหอนครับ ว่าซั่นนะท่านเอื้อนเข้าไปก็เข้าไปเนาะไปนั่งปั๊บที่ไรไปถ่ายเอ็กซเรย์แขวไอ้ยังแหละถ่ายมาแล้วเขาเลยเอื้อนคิวไปโอ้เด็กถอนแขวกูบัดถอนเอา
เออ คือไวแท้บัดติ
เขาไปนั่งเออไปนั่งปั๊บฉีดยาสองสองเข็มนะค่ะสั่นมียิ่งได้สองคน
เออ
อยู่หั่นน่ะบาดกันอ้าปากขึ้นมาสั่นกันเอายาใส่ที่ลิ้นเนี่ย
เออ
ฉีดกรีดใส่แล้วผู้หนึงเลยเดยาให้กันอีกฉีดกรีดใส่บ่ท่านพอมึนนั่งไปเดอันม้วนปากได้เลยค่ะว่าสั่นเลยม้วนปากพอจะม้วนปากได้ได้ได้ที่เดียวนอนลงว่าสั่น
เสียงจ๊อก
เอาคืออีนอนไวแท้
เอา ก็เลยว่ามันคือสิไว้ไว้แท้ว่าสั่นนอนลงพอสั่นเอาผ่านมาปิดเข้าเอาปากจงมาตาปากแหม
เออ เออ
ปิดปั๊บ
ปากกับดังติกับ
อ้าปากกว้างๆว่าสั่นผู้นึงขอไปมันเรียกงัดอย่างแทงลงไปผู้นึงนึงเกิดว้ายบ่ปวดแท้ดูคุณหมอท่านอดเอามันเลือกว่าท่านว่า
ว้าย
ว้ายตายแต่แต่นี่ข่อยวางสิมันปวดอย่า
เออ
เออ
บ่ท่านฮอดบ่ท่านนี่มึน
เออ
เอาลงใส่บ่ท่านพ่อฮอดพ่อสิบปีทำ
เจ้าสิฉีดข่อยเฮ็ดหยังบ่ว่าเนาะ
อืม
ให้ว่าฝ้าวสิคนอังใส่เลยบ่
อืม
งัดขึ้นอดเอาเพิ่นหากมันเอามาแล้วดึงขึ้นผู้นึงงัดผู้นึงดึง
ตาย เออ
ว้ายฟาดฟากับดินจอดกันมา
ท้องบ่ฮะเนี่ย
เอ้ยหอดบาดนี้อดเอาใครได้แล้วว่าท่านดึงขึ้นดึงขึ้นขอได้อดเอาเดี๋ยวไปว่าข่อยให้ออกมาจากห้องคนเดียวพาเทศว่าข่อยให้ยางไม่จะดูกยกยกเป็นนั่นสั่นส่วนข่อยให้ออกมา
อืม
เออ
จากข่อยว่าหมอปอดไม่เอาเกี่ยวเขาวางสิ
เออกูบ่ได้แล้วก็บ่บ่บ่ได้กูบ่เนี่ย
บ้านที่บ้าบ่ได้มันยังงัดปากคำพูดคำไปให้แดกเข้าไปดึงออก โอ้ยพามึงเลยสนอ
คือคนพ่อคนแม่หมอ
เออ
ว่า
ไปเฮ็ดอยู่ขี้นี่กันแม่นเอาออกเบิดปากเขากับมึงเมียเขาสิเขาเอาซะเกินเขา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 ฉีดเข้าไปให้มันซ่าตื่นซะเกิน
แม่นขอ
อืม
เออ
อันนี้ฮอบ่ท่านในยาว่าท่านออกฤทธิ์เปียบัดขี่รถปวดมานำทางผียาปากจัง
เศร้าปวดบ่เนี่ย
ที่สุดจังปวดขึ้น
โปขึ้นโปขึ้น
โอ้ยหามเลยนี่มันมันมันอังนะว่าคนไข่ไหลมันเฝ้าเฮ็ดบวกก็ท่านให้ว่ากันมาถามเฮาเนี่ยคอว่ามันมันซ่าบ่พอนะโอ้ยข่อยว่า
โอ้ ก็เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรคนมัน ไข้โพดเว้ย
ก็ท่านให้สิฉีดสยามเนาะ <laughs> ให้ว่าจะต้องไปดึงขึ้นเลยแม่เพราะได้งัดเข้าไปเพราะได้ว่าม่วนมาปากนอนลงพอนะเอาปากขึ้นแดกโอ้ยว่าตายจังยัง
เออ
คือบ่ลุก
คอยว่า
เขี้ยวใดล่ะยายหว่างเขี้ยว
กันตีหมอเลย
ฮะ
โคบหรือเขี้ยวใด
แขวโคแขวคุด
เออ
เล่มในในผุนมันหักอะ แบบว่า โอ้ยแขวโคคือกันขางขางนี่บัดไปถอนอยู่ที่ที่นี่โดนไว้มันออกวัดปากกับบ่หูเมีย
อืม
เขาฉีดให้มันหนาอึดตึนเขาอีถามว่า
บ่ซาไป
มึน ซ่าซ่าไปมึนที่ศพไปเขามาขอเบิ่งนี่
อืม
อืม
บ่มีความรู้สึกเขาเขาก็จังมาเฮ็ดอันนี้น่ะพอจะจีดใส่ละบ้วนว่อนปากนอนลงไปนะ <laughs> มันเรียนไม่จะรอดไปดอกว่ามันขางว่าว่ะ
เอ้ยเป็นแบบนี้
โอ้ ยก็บอกเขาไม่จะบอกเศร้า ใครว่าใครให้
ว่าเป็นแต่ไปอันถอนตัวนี้
เว้ยควันอังตอนแหงเฝ้าเฮ็ดใครว่าโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าถอนออกกันได้เราจะตายแนวนี้
เฮ้ย อืม
ก็ท่านให้ก็ให้ยามันออกฤทธิ์ออกหยังก็ถอยยาคือที่มันไปดีกัน
เขาก็ให้ออกฤทธิ์อยู่อนามัยก็คือกัน
บัดเพียขี่รถมาฮอดพี่จะรอดรอดร่องน้ำตาลพี่จังค่อยหนักที่ศพขึ้นจังค่อยจังค่อยเศร้าเศร้าปวด
เซาปวด
เอ้ยหามึงไอ้บัดดีพุ่นมันยาว่าท่านนั่นเนาะปวดว่าท่านดึงขึ้นไปเลยงัดป๊าบขึ้นพี่
อืม
บัดนี้ยาเซาแล้วเซาปวดบ่นี่
ไปเขา ฮะก็ไข้แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันก็บ่ปวดดอกขันคุ้มดีมันสิปวดพ่อหุ้มๆนี่ไหม
อืม
อืม
มันแตกแล้วมันโกนครึ่งบัดเฮากินเข้าไป
อืม
ของผมเป็นตาย้านตั่วเพราะ
หยัง เศษเศษอาหารเข้าไปอุดห้างเที่ย
อันมันของผมบ่เสียวหยังเดะมันบ่เจ็บเดะแต่ว่า
มันเสียวหักมัน
พอพอพอเขาคีบ คีบสิดึงมันเสียงปุ๊เลยแหม
อืม
แตกหมุนแอะแยะบัดนี้เหลือแต่มันจั่งกิ้มบัดนี้เนาะกิ้มกิ้มบ่ออกได้ไปส่งต่อไปผ่าสารคามมื้ออื่นจั่งไปหาหมอเด้อซั้นดึกซะเลยนี่บ่ท่าหมอแล้ว
แสะ
ว้ายมาถามว่าอะไร
ส่ำนี้ล่ะมันมันคนไปสุดมันแล้วเนาะ
ห้าหนึ่งคือคือกันจังซี่แหละมันแตก ไปว่าคืออ่านนะไม่หมอผู้นั้นอะหมออยู่นะไม่เราเราเรามีลูกเราท้องใหญ่ๆงัดผู้เดียว เอา <laughs> เขามาไปคีมกันคุ้ยคือคุ้ยต่อไปนี่ไหมหาเครื่องบัวมานึงว้ายผ่าไปฉีดยาเราก็ยายาบ่แห้ง
อืม
ทุนนั้นไปโรงพยาบาลยาก็ดีดีอยู่โรงพยาบาลนั่นน่ะเขาเขาร้อยมันบึ้นซะกัน
อืม
ไปโรงพยาบาลได้แจ้หนูออกว่าได้ดอกเชียงเชียงมือบ่ดีว่าสั่นก็เลยเขียนใบให้ฝ้าวไปโรงพยาบาลไปหอดหอดโรงพยาบาลเขาก็ฉีดยาเขาเงามันฉีดเข้าไปเขาก็ล่อมึงซะกันอันนี้บ่ล่อแม่มือนี่แม่โอ้ยกันเป็นยังไงเนาะต้องต้องบ่มาดอกว่า
อืม
ก็ไป
ตายซะแล้ว
มันได้ส่งต่อสารคามเนาะแขวข้อยงวดแรกเนาะจนว่าหมอถามว่าเจ็บบ่โอ้ยโอ้ยปากบ่ได้เนาะปาก
อืม
บางว่าได้แล้วมันเจ็บิเนาะ
บางเบ ด
ปากซีกเบิดแล้วพะยี่หยุด
เอ้ยข่อยว่าเศร้าเศร้าเศร้าข่อยว่า
เซาเซาปวดบัดนี้คันรู้จั่งซี้คันได้ถอนถอนแม่นหมดปากโลด
บัดอยู่อนามัยอั่นหมอเพิ่นก็ดีอยู่เดะ
อืม
นี่มันได้
ล่ะ
เออ
รอเวลาคือ
อาเก
ขันเฮาอยู่ใส่กับไข่เนี่ยขันล้ออันนี้บ่ล้อ
กันตั่ว เออ
คนไข่หลายหลายนางอยู่บ่มีหม่องจะไว้มืดอื้อคืออยู่ไข่ว่าไม่ฟ้าวน้ำคนไข่เท่านี่
ออกมาคือบรรดาเนี่ยหมู่เจ้ามาหยังกระดอกกระแด่แต่มาถอดหยังมื้อนี้ว่าซั่น
ไม่ ให้ว่าซุ่มรังมึงเนี่ยมึงบ่ซุ่มมันอันนั้นเนี่ยมึงหัวขวัญเขาหัวขวัญเนาะ
เขาสั่งบ่ลุกเขาเขาสั่งบ่ลุกมีเมียบ้านเลยนะ
ซุ่มน่ะนางถามไม่เจ็บเจ็บบ่เว้ยบ่เจ็บมึงให้มาแต่มาให้ว่า
ก็ ถามข่าวคือเห็นอยู่ในคลิปก็ว่าปวดเขียวห้มอเฮ็ดรุนแรง
โอ ย ว่ามันฟ้ากับดินจวดกันมา
แต่ว่า ออกมาคอยถามก็ว่าได้ส่งสิให้นี่
ให้ออกมาแม่ละให้
เอา
ปวดเนาะ
ให้ออกมาแตะห้องเนาะ
เป็นส่งคอยว่า ย่างออกมาโอ้เป็นส่งใดเนาะเป็นใดพะยัง พะนะเว้าบ่ได้
โอ้ยแล้วเนาะ
ไอ้ว่าเออมันเป็นตะลิตนศาสตร์เถอะเนาะ
ปวดด้วย ก็คือเห็นสภาพพญยุทธ
ว่าเป็นขางัวแม่เนาะแล้วว่าแต่ว่าอ้าปากขึ้นนอนลงพะนะก็เตียนเหล็กลงมางัดขาแข้งขึ้นเลยมันดึงขึ้นเลยมันนี่แหม่
ก็ซั่นก็จักสิฉีดเฮ็ดหยัง
ยาก็บ่ทันได้ออก
ของผมเข้าไป
ว่าติ
ยาก็บ่ทันได้ออกฤทธิ์ออกหยังให้แหม่
เข้าไปก้อนหมู่เนาะผู้ใดก็ออกผู้ใดก็ออกถามผู้อยู่ถ่ายทั้งนอกเกิน
ไปว่า กูจักจังซี่กูไปถอนคลินิกซะค่ะเอง
เหลือแต่ผมผู้เดียวในห้อง
เออค่ะเขาแม่นเขาขาว่ามันออกยากก็รอให้มันซ่ามึนเฮาจังเอาออกอันนั้นพวกเฮาบ่มีความรู้สึกกันนะว่ามันเจ็บบ่ก็ถามเฮาแน่
อืม อันอันน้ำไม้เขาเจ้าก็ดีอยู่
บ่มีถามมา งัดไปอย่างเดียวบ่แม่นเหล็กงัดยางมาโอ้ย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 หาว่าข่อยจะยิ้มมาว่าบ่บ่อยากหันฮอฮอดดากไปโรงพยาบาลเออโอ้ยไอ้ว่าบอกมาก็ไม่รู้บ่บอกแล้วขี่มอไซค์ให้น้ำตาย่อยมาตั้ง <laughs> ปุ่นอุ้ย
ให้ว่าให้ว่าไปนำทางนี่คนเว้าดีๆ
อืม
ขี่รถมานี่มิดอิงติ่งว่ะ
รถพาสารคามบุติ
โอ้ข่อยว่าอาการหนัก
ไปโรงพยาบาลพุ่นแล้วตัดสารคามเลย
เออ
เออนี่วังไปสารคามคือว่าไปโกสุมนี่
ไปโกสุมนี่
ไปเพราะว่าบัตรอันคนอำ
คนละเขต
คนอยู่คนอำพุ่นเอาเขตเขตอำเภอ
เอาซื้อเหมือนบัตรประชาชนใช้ได้ประเทศทั่วประเทศเลยเหรอ
แม่นใช่ใช่เดี๋ยวอยู่แต่ว่าก็เลยไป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 พุ่นว่าเจ้าของเขตอำเภอเมือง
ใส่ได้หมด
แต่ว่าไปนี่ก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ใส่ได้หมดนั่นล่ะ
แล้วมันก็เลยไปไปพุ่น
เพราะเดี๋ยวนี้อยู่สารคามไปโรงพยาบาลสารคามติเดี๋ยวนี้
บัดนี้
อืม
แม่นโรงพยาบาลสารคาม
ว่ามันอยู่โกสุม
บ่โรงพยาบาลสารคามคนเนี่ยมันแน่นก็อ้างทั้งทั้งแก้วทั้งอันหมู่ข้างๆกันแม่นตากับแม่นโรคเบาหวานเนาะอ้างคือเตียนคือที่มันให้ว่า คนทั้งไปขูดหินปูนทั้งไปขูดแนวแนวแนวโรงพยาบาลใหญ่เนาะคนหลายให้มันฝ้าวน้ำแข็งน้ำมันอันลูกอันนี้บูน้ำมันพวกคนไปใส่บริการบูมันหลายโพดหลายบ่หลายก็โอ้ยก็เฮ็ดฟังซื่อๆในถอว่าพูดมันสิตายได้ไหมอันก็รอให้มันอันยาออกฤทธิ์ซะกันแหน่อันผู้คนไข้
อืม อ่า อ่า
ให้ว่าคนคนคนเว้าดีๆ
มันสิตายแล้วไหม
ไปนำทางเห็นหยังกระท่วงนี่มิดอิงติ่งหาขามา
ก็เฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนกันอาจารย์ก็จักสิฉีดเฮ็ดหยังว่าติ
เอ๊ะข่อยว่า ข่อยว่าอาการหนักค่ะ
ก็สุดท้ายคือบ่ถอนเอาเดี๋ยวฉีดยาอันมึนเห็นหยังยาซ่าให้หยังเถอะ
ถอนสดสดรถมาที
ถอนอยู่ก็จำสอนสดจะฉีดลงแล้วว่านอนลงแล้วว่าซั่นแหมว่าจะฉีดแล้วว่านอนลงอ่ะอันเอาผ้ามาขอมหน้าปั๊บอ้าปากกินพะละม้วนปากแล้วไว้ไว้บ่ทันได้คุณคุณคุณหมอว่าซั่นแล้วว่านอนลงเอาตีว่าซั่นเอานอนแล้วว่าซั่นเอาไว้อ้าปากกินว่าซั่นงัดเลยแหมโอ้ยกูว่าป่ารถมอเตอร์ไซค์เขาบ่ป่าไว้ป่านั้นไว้เอ้ย
เออ
แต่เก่าก็เคยไปอยู่คือโดนก็นี่อยู่คือรอให้มันทันซาปากไปพ่อคอเบิ่งพุ่นนี่
ที่แรกข่อยว่าสิทายแตะโรงพยาบาลพุ่นเด้ อาการออกมาใหม่ๆมันเถอะ
เออเจ้าคือว่าตายต่อดอกยางออกมา
ข่อยว่าจะ ไปไงข่อยเฮ็ดได้เพียงอืม
บ่ได้แล้วคนปากว่าแล้วบ่ปวดเนาะ
เออว่าว่าว่าได้เป็น
แต่ว่าน้ำตาย่อยน้ำตาย่างว่าบ่ปวดเนาะว่ากันมันวัดบ่ทันเรื่องมาก็ปั้นตีไปแล้ว
คัน
มันปวดไหม
คันแม่นเอาไว้มันก็สิปวดเด้ มันสิเริ่มมาปวดวันเถอะ
อืม
มันสิเริ่มมาปวดโดนๆมันสิปวดเท่านึงประมาณ
มันสิเริ่มปวด ก็เลยไปก่อนเลยวันเถอะ
เดือนหนึงมันสิปวดเท่านึงเพราะว่า
นี่เด้ข่อยพ่อข่อยเริ่มปวดพอหยุดก็ส่วนไปถอน
เออ
เออ
นั่นแล้วเริ่ม
คือกัน
จังไดมันก็
เลยแล้ว
เฮ็ดหยังกะก็บ่เซาเจ้าเสียวยาใส่ก็พอดทุเราเอายายายาที่
บ่เซา
หากมันเน่าเหรอแม่
ฟันไหนดีๆก็หากหากมันเน่า
อืม
เอาลงไปแต้มก็พอทุเราเป็นหุ้ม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 อยู่หั่นน่ะรอพ่อยเฮาอั่น
พอเฮาคิดอยู่นะติ
หนหวยอยู่นั่น นอนวันดีขึ้นดีย่ำขึ้นกัน
นี่ก็ หมอก็นัดไปอีกตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้บ่นัดดิ
บ่นัดไปเอาอีกข้างหนึงออกคือกัน
เดี๋ยวพ่อใหญ่หวังเหลือเล่มหนึงเดี๋ยวนี้
บ่หมอว่ามันสิปวดอีกเด้อนี่มันแว้งแล้วหมอ
เหลียเหลี่ยมเหลี่ยมนึงนี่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 
พ่อใหญ่หวังเหลือ
อนามัยว่า
เห็นไหมนี่
เล่มหนึงเนี่ย
นี่หักอยู่นี่แต่ว่าเสียทักได้วันนี้สิไปเอาออกน้ำที่นี่ยอมแล้ว
บ่เป็นหยังดอกอันเกี่ยวนาเกี่ยวนา
ยอมแล้ว ไปอนามัยนี่เพิ่นก็เฮ็ดดีคือกัน
เออ แต่ว่าสิไปบัดนี้สิไป
อนามัยก็เฮ็ดดีอยู่
ว้ายคือว่าสิ
อาจสิไปโรงพยาบาล
เอาพี่น้อง
หาปลาให้
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เอาเอาเอาสะลุงใส่
อัน
เออ
สำหรับคลิปนี้
สะดุ้งยกคือ
สิไปสิ
สำบาย
สิได้
ไปเอาสะดุ้งน้ำไปเยร่มติ
ดีพี่น้อง
เพิ่นเราแปลสะดุ้ง.